เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าแพลจะเซอร์ไพรส์อะไรเอิร์ธเอิร์ธจะดีใจไหมแพลยังรู้สึกตื่นเต้นแทนเลยอะทุกคนเอาดิ ของขวัญอยู่ในถุงดำทุกคนคิดว่าจะคืออะไรไปได้
โอ้ย
สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับช่อง SomJaiYak Channel V2 นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่เอิร์ธไปซ้อมใหญ่รับปริญญานั่นเองนะคะ ก่อนที่จะไปรับจริงที่นครปฐมนั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นวันที่เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นวันถ่ายรูปใช่ไหมคะเป็นวันให้ของสมใจอยากแพลวเองนะคะ ก็มีของมาให้ดอกไม้มันจะธรรมดาไป แล้วก็เดี๋ยวมันจะไม่สมใจอยากค่ะ นี่แพลวมีของขวัญสุดพิเศษอีกด้วยอยากรู้ใช่ไหมว่ามันคืออะไรไปรอติดตามชมในคลิปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศในร้าน เป็นเวลาบ่าย 2แล้วแหละ แต่เนี่ยดูดิทุกคน หมดเกลี้ยงหมดหม้อจะหมดจดทุกอย่างเลยดูเนี่ยลูกค้าโต๊ะสุดท้ายที่เขาออกไปเห็นปะ ทิ้งซากเอาไว้ให้ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะแพลมีน้องที่ร้านช่วยดูแลให้นะคะ ต้องขอบคุณน้องมากเลยนะคะ ที่ช่วยเป็นธุระให้กับแพลในวันนี้แบบน้องเขาช่วยได้ดีมากน้องเขาดูแลดีมากเลยนะคะโอเคเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าแพลจะเซอร์ไพรส์อะไรเอิร์ธเอิร์ธจะดีใจไหมแพลยังรู้สึกตื่นเต้นแทนเลยอะทุกคนเอาดิ ของขวัญอยู่ในถุงดำทุกคนคิดว่าจะคืออะไรไปได้ <laughs> ไปรอติดตามชมดีกว่าค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับสมใจอยากเราด้วยนะคะ หัวทองหัวเทาซะขนาดนั้นทุกคนเขาเล็งกันทั้งมหาลัยเลยอ่ะวันนี้ก็ ต้องให้เจ๊ไอซ์ Lady Hair นะคะมาจัดการให้
ของเอิร์ธมันเป็นสีธรรมชาติตั้งแต่ตอนที่บ้านเกิดแล้วไง แต่คือด้วยความว่าเอิร์ธมารับปริญญาที่ประเทศไทยมันก็ต้องทำทรงผมให้เหมือนเขา
อยู่ได้ถึงวันจันทร์เลยมั้งน่ะนัดช่างมาจากที่นอนนะคะ
<laughs> ตอนนี้ก็ต้องลงมือเองละ
โคนขาวนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอกมั้ง
ไม่เป็นไรเขียวเดี๋ยวผมงอกเว้ยเป็นได้ไม่มีผมงอก
โอ้ยขาวจอไม่ต้องมีก็ได้มั้ง
โอ้ย
มา
เอาเส้นเดียวนะจอนะให้ช่างใหญ่เขาลงดีนะทำสีขาวแล้วก็ทำสีทองมาอะไรมายากนะในหลายๆคนที่สนใจเห็นว่าเฮ้ยทำไมพี่เอิร์ธกับพี่แพรวทำผมอยู่ร้านนี้ฝากนะครับ Lady Hair อยู่แถววัดพรหมมาศนะแต่ว่าช่างเขาจะไม่ค่อยรับแขก
รับทำสีทั้งหัวบนหัวล่าง
หัวล้างใจเย็นนะ
หัวเก่ายังไม่เคยแต่งให้ขนาดนี้เลยนะต้องภูมิใจ
กลายเป็น
ชินแล้วเอิร์ธอะ
นายผมดำไปแล้ว
เกิดเป็นชนีไทยใจแกร่งนะทุกคนก็ต้องใช้วิธีการ แง้นนั่นเอง เพื่อความรวดเร็วเพราะว่าน่าจะรู้กันอยู่แล้วอ่ะช่วงแบบซ้อมใหญ่รับปริญญาใช่ไหมแบบรถจะต้องติดอยู่แล้วทำให้ได้ทุกอย่างค่ะผู้ชาย ทีมรอค่ะ
เหมือนเราแบบมันอยู่ข้างริมชายหาดแล้วแบบลมพัดแรงมากเลยตอนเนี้ย
แหม ชายหาดขอโทษนะแต่งตัวไม่เข้ากับสถานที่เลยอันนี้ก็มานั่งรอบัณฑิตนะคะวันซ้อมใหญ่
ไป รู้เลยปะเนี่ยเป็นกระเทย
ลุงลังเยอะ
เออพอบเยอะรู้เลยว่าเป็นกระเทย
นั่งรอจนหน้าเมือกกันหมดแล้วค่ะตอนนี้สดๆจริงๆการรับปริญญาเนี่ย
ตอนนี้กี่โมงนะคะบ่าย
วุ่นวาย
3 4 โมง
4 โมงเย็นโอเครอต่อไปค่ะทีมรอเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5:30แล้วนะคะทุกคนเนี่ยดูดิท้องฟ้า โอ้ยังสว่างอยู่แต่ว่าจริงๆแล้วมันมืดมากเนี่ยเราก็นั่งดูไลฟ์สดไปนะคะว่าเพราะว่าที่มหาลัยเขามีไลฟ์สดให้ด้วยก็ รอวนไปจ้ะคนรอมันท้อนะบอกเลยดูหน้าที่จะแต่งมาเต็มๆนี่ก็คือเริ่มเมือกแล้วไม่ไหวแล้วเหนื่อยแล้วอยากกลับบ้านนอน ข้าวก็ต้องขายผู้ชายก็ต้องดูแลโอ๊ย
หิวแล้วค่ะ
สนับสนุนโดย Lady Hair นะคะสำหรับผมสีดำในวันนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวไปรอดู
เรามากันตั้งแต่กี่โมงนะ6:30
6:30
ตอนเช้าอะ
อ๋อเช้ามากเพื่ออะไรก่อน นี่ ทยอยลงกันมาแล้ว แต่ว่าเอิร์ธจะลงฝั่งไหนเอิร์ธจะเห็นเราไหมฝั่งนู้นก็มีว่ะ โอ้เหมือนนี่เลยอ่ะแฮร์รี่พอตเตอร์อ่ะ
ใช่ไหมกำลังลงมา
<laughs> เดินแบบว่าบันไดควายอ่ะ <laughs> มันทั้งมืดเวลาแล้วก็มืดฝนด้วยเวลานี้วุ่นวายมากค่ะ
แล้วอะไรเนี่ยเก็บไป ไปที่รถก่อนดีไป เก็บของอะไรเนี่ย
แต่ถ่ายรูปกับไอ้อะ
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยเป็นพระเอกลิเกปะเนี่ย
เอาสิ
เฮ้ย
ไปแห่รอบมอด้วยนะ
โอ้โห
โอ้โห ปิดตัวเลย
แล้วมาสุดท้ายเลยนะ คือแบบหัวเสียอารมณ์เสียไปหมดแล้วอะ
ก็นี่ไงของปลอบใจ เบ็ดเสร็จนี้ก็ 10,000 บาทค่ะทุกคน ช่วยหนูด้วย
เอ้ยตัวซื้อมาเหรอ
ทำเอง
เอาดีๆ
ทำเอง
ซื้อมาเสียหลายบาทเลยเนี่ย
หมดนี่10,000อ่ะ
ทำเองอะ
ใช่
จะมีตังค์ถึงหมื่นเหรอ
ทำไม
<laughs> โอ้ยขอบคุณนะคะอุ้ยทำเอง
ใช่
ทำเป็นได้ไงอะ
เอาก็เปิดดูนะเดี๋ยวนี้เขามีสอนในเน็ตเยอะแยะดูความพยายามของเราดิทุกคน
เหรอ
ฮะ อ๋อไปเลย